ซ้ายซ้ายซ้ายเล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 ยระวังโอเคพี่ไปสามเหลี่ยมไปสามเหลี่ยม พี่เติ๊ดมุดเลยพี่เติ๊ดมุด มุด พี่เติ๊ดระวัง สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Galaxy A54 4K ชัดทุกฟีลกันสั่นจับใจ วันนี้ครับแขกรับเชิญใน EP ที่ 2 ของเรานะครับบอกได้เลยว่าเป็นตัวตึงตัวเต็งในเกมอย่างแน่นอนครับขอต้อนรับครับพี่เติ๊ดสมัครแล้วก็พี่ตู่ครับ สวัสดีครับทุกคนครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
แป๊บนึงฮะน้องครับอย่ามาซนในกองถ่ายครับ
เขาให้ผมมาเสิร์ฟน้ำแล้ว
โอเคนั้นงั้นน้องไปเอาน้ำแล้ว
แขกรับเชิญครับแขกรับเชิญ
หยอก วันนี้ทุกคนพร้อมไหมครับกับเกมการแข่งขันของเรา
ผมพร้อมเกมลักษณะเนี้ย ผมเล่นทีไรผมชนะทุกครั้ง
เฮ้ย
อันนี้ผมไม่ได้เอิดนะผมพูดจริงๆไม่มุกไม่อะไรเลย
คุณไปบัฟคนอื่นๆหรือเปล่า
ไม่บัฟ
โอ้โห
อ๋อผมแพ้แล้วไม่ต้องมอง
มอง
แพ้แล้วผมไม่ต้องมอง
เฮ้ยสู้เขาหน่อยสิ
ครับก็จริงๆก็ผมเชื่อว่าวันนี้เป็นวันแรกที่พี่เติ๊ดต้องแพ้แน่ๆเพราะผมจะชนะ
เพราะอะไรฮะ
ผมต้องการอะไรวะ
ฉะนั้นดีมากเลยครับเพราะว่าวันนี้นะฮะเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาเล่นเกมกันแต่ก่อนจะเล่นเกมครับผมมีอุปกรณ์หลักในการที่จะต้องมาเล่นเกมกัน
ครับ
นี่ Samsung Galaxy A54 5G ที่กล้องเนี่ยสวยสวยสมัคร
ครับ
โชว์เข้าไปว่าเราก็มีเหมือนกัน
ครับผม
นี่โอ้โห เป็นไง
ว้าวเข้ากับสีเสื้อด้วยอ่ะ
มีกี่สีครับ
มีทั้งหมด4สีครับผมสวยทุกสี
คุณชอบอะไรใน
ครับ
Samsung Galaxy A54 5G เครื่องนี้ครับ
ผมชอบการที่เขาถ่าย 4K แล้วมันยังชัดอยู่เวลาแบบเราครอปเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย TikToker ผมถ่ายมาปุ๊บผมมาตัดต่อแล้วเสียงชัดมากมีไมค์2ตัวครับ
คือภาพก็ชัดเสียงก็ชัดอีก
ตัดต่อจบได้ในตัว
อุ้ยตายแล้วปรบมือสิครับรออะไร โอเค
แล้วเขาคมมากเลยนะ
พอแล้ว เอาเป็นว่า
ครับ
เราไปฟังกติกากันดีกว่าครับไป
กติกาการแข่งขันผู้เล่นทั้ง 4 คนจะถูกแบ่งออกเป็น 2 ทีม คือทีมสีเหลืองกับสีน้ำเงิน ซึ่งบทบาทของทั้ง 2 ทีมจะถูกแบ่งดังนี้ ทีมผู้กล้า ผู้กล้าคนที่ 1 จะมีตำแหน่งเป็นผู้กล้า ต้องปิดตาลงสนามทำภารกิจจากซัมซุงและหาทางออกให้เร็วที่สุดผ่านการสั่งการของผู้กล้าคนที่ 2 ซึ่งได้รับบทเป็นผู้นำทาง ต้องอยู่นอกสนามเพื่อคอยช่วยเหลือในการบอกทาง ส่วนทีมผู้ล่าอีก2คน ต้องปิดตาลงสนามเช่นกัน เพื่อขัดขวางการทำภารกิจทั้งหมดจากผู้กล้า ให้ไม่สามารถทำสำเร็จได้ภายในเวลา 5 นาที ซึ่งหากผู้กล้าทำภารกิจซัมซุงสำเร็จรับไปก่อน 10 คะแนน และถ้าเข้าเส้นชัยสำเร็จจะได้รับเพิ่มอีก 5 คะแนน แข่งแบบสลับกันเป็นทีมผู้กล้าและทีมผู้ล่า ทีมละ 1 ครั้ง ทีมที่มีคะแนนสูงที่สุดเป็นฝ่ายชนะ และศึกชัดทุกฟีลครั้งนี้ใครจะคว้าชัยไป Here we go!
มาครับเรามาจับสลากแบ่งทีมกันดีกว่าขออัญเชิญสลาก
โอ้โห ยังใหญ่
อะไรนะ
เล่นใหญ่ไม่สู้เลยอ่ะ
พี่ ไอ้หมักเดี๋ยวมึงเปิดใหญ่ๆแล้วนะช่วยกูนะช่วยกูนะ
และ
ยังใหญ่
มาครับจับสลากครับ
ครับผู้ล่าครับ
ผู้นำทาง
ผู้ล่าครับ
ผู้กล้าครับผม
ถ้าพร้อมแล้วไปวางแผนกันเลย
และ mission ของทีมสีน้ำเงินจาก Samsung Galaxy A54 ก็คือ ผู้กล้าต้องถ่ายวิดีโอเซลฟี่ใบหน้าตัวเองตลอดทางต่อเนื่อง 15 วินาที โดยใบหน้าห้ามหลุดเฟรม หากทำได้รับไป 10 คะแนน
ต้องเบาๆเพราะว่าสองคนนั้นผมว่ามันต้องแอบฟังอยู่ต้องแอบฟัง
เดี๋ยวได้แอบฟัง แล้วเราก็ขนาบทั้งสองข้าง
คือค่อยๆตีป่า
ค่อยๆตีป่า
ตีป่าไปเรื่อยจนไปเจอมันแล้วตีมันเลยแต่แผนของผมนะผมว่าเราสามารถทำคู่ขนานกันไปได้เริ่มเกมเสร็จปุ๊บเนี่ยผมเนี่ยจะเล่นมุกก่อนเลย
ใช่ ครับ
3-4 ตับ 3-4 ตับคือทีเนี้ยผมรู้สึกว่าไอ้หมักเนี่ยมันเป็นคนที่แบบแพ้ทางมุกมันก็จะถือกล้องปึ๊บอยู่อย่างนี้แล้วมันก็จะไม่เดินไงพอมันขำปุ๊บมันก็จะ
มันจะตลกมันจะตลกมุก
มันตลกมัน
เราควรที่จะมีแผนอะไรคะพี่สมัคร
เราไม่เน้นแผนครับทีมเราจะเน้นเขาเรียกว่าจุดอ่อนจุดแข็ง
อ่ะ แล้วจุดแข็งของเราคือ
ไม่มีครับ เราเน้นจุดอ่อนอย่างเดียวละ
โอเค
เดี๋ยวผมก็จะแบบเน้นอาศัยจุดอ่อนของผม
คือ
ตัวเล็ก มันจับกันไม่ได้เพราะว่า
อ่า
คนตัวเล็กจับยากดิ้นง่าย
เพราะว่าเราจะแบบซอกแซกซอกแซกได้
ใช่ส่วนตูเนี่ยคอยสั่งอย่างเดียวปึ๊กปักปึ๊กปักสมมติว่าซ้ายปุ๊บผมหันซ้ายเลย
โอเค ซ้าย
ฮึบนี่
เอ้ยขวา
ขวาอันนี้ขวาเมื่อกี้ขวาทุกคนเห็นอนาคตทีมผมแล้ว
ระวังล้ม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  พี่มา ระวังล้ม
พี่เติ๊ด
ครับ ตามแผนครับ
คือค่อยๆตีป่า
ค่อยๆตีป่า
ตีป่าไปเรื่อยจนไปเจอมันแล้วตีมันเลย
ใช่
พี่หมักถอยออกมาก่อนถอยออกมาก่อนถอยออกมา ถอยออกมาถอยออกมา
พี่เติ๊ดพี่เติ๊ดมันอยู่แถวนี้
เฮ้ยแถวนี้เสียงเยอะมากเลย อุ้ย
ถอยออกมาถอยออกมาเดี๋ยวจะโดนจับได้แล้ว
พี่เติ๊ดมันอยู่แถวนี้
ถือกล้องไกลๆถือกล้องไกลๆเดี๋ยวเซลฟี่ไม่ชัด เดี๋ยวนะ อุ้ยเขาตามมาแล้วเขาตามมาแล้วอยู่ข้างหลังเขาตามมาแล้ว
แปดเล่นไปเลยไม่ต้องกลัวตามแผนตามแผน
พี่เติ๊ดพี่เติ๊ด
เขาตามมาแล้ว
พี่ผมขอโทษผมขอโทษผมไม่ตั้งใจ
หยุด
ผมขอโทษพี่
แปดให้กูตามไปเลยเปล่าเสียงอ่ะ
ไอ้แปนตูน
แปนส่งเสียงอีก
พี่มันอยู่นี่พี่
ไหน
มันโป๊มันโป๊มันโป๊ไปแล้ว พี่
ใส่กางเกงก่อน
มันโป๊กูกลัวมือกูไม่โดนอ่ะ
เดินตรงไปข้างหน้าเลยเดินตรงไปข้างหน้า
พี่เติ๊ดไปประจำจุด
ผมสกัดจุดแล้วผมสกัดจุด
ตรงไปเลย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 ระวังระวัง
พี่ผมไม่ตั้งใจ พี่
อยู่นี่พี่ผมจับมาแล้ว
ไม่ตั้งใจ
พี่ผมจับมาแล้วพี่มันเหลือกางเกง
มาใส่กางเกงอย่างกูไม่อยากจับอ่ะ ไอ้หมากโป๊ไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ
ขวาซ้ายซ้าย
ไอ้หมากกูจับได้แล้ว ไอ้หมากไม่มีกางเกง
ไอ้หมากกางเกง
นึกว่าเขาเปิดแอร์เย็นขึ้น
เอาละครับทุกคนครับเดี๋ยวเรามาดูภาพกีฬามันๆครับว่าคุณสมัครเนี่ยเขาถ่ายเซลฟี่ตามโจทย์เนี่ยได้หรือเปล่าคุณคิดว่าคุณทำสำเร็จไหม
สำเร็จผมเป็นคนที่โปรมากกับการถ่ายเซลฟี่ตัวเอง
คุณก็อยากจะพูดอะไรก็พูดได้ไงนะเอาหลักฐานดีกว่านี่ถ้าพร้อมแล้วเพลงครับ
แต่กล้องนิ่งมากเลยนะ
นี่คือโดนดึงอยู่ทำไมทำหน้าอย่างเงี้ย
ไม่ผมเอานี่ชนอยู่เอาบอร์ดชนอยู่
เซลฟี่
เซลฟี่
เป็นไง
เฮ้ยแต่คุณต้องนับนะว่ากี่วิ
ถึง
โอ้โหแม่งป่วนแม่งป่วน
ส่วน mission จาก Samsung Galaxy A54 ของทีมสีเหลืองคือ ผู้กล้าต้องถ่ายวิดีโอเซลฟี่กับผู้ล่าทั้งสองคน โดยต้องเห็นหน้าผู้ล่าแบบชัดเจน หากทำได้รับ 10 คะแนนไปเลย
แผนของเราคืออะไรพี่
แผนของเราคือพี่คิดว่านะ เราต้องทำภารกิจให้จบก่อน แล้วพอจบอ่ะเจแปนบอกสัญญาณพี่แล้วพี่คนนี้จะบุกเลยแล้วเจแปนพูดมาเลย
มันต้องมีคำ keyword
ใช่ อย่างสีเหลืองเงี้ยเหรอ
Yellow พี่ yellow แสดงว่ามันได้แล้วคืองั้นช่วงแรกอะผมจะบอกว่าพี่หมุนหมุน
หมุนหมุนหมุนซ้ายหมุนขวา
ใช่หมุนซ้ายหมุนขวา
อ๋อช่วงแรกบอกแค่ซ้ายกับขวา พี่อยู่กับที่เลยหมุนอย่างเดียว
เพราะว่าภารกิจของทีมเขาเนี่ยต้องเซลฟี่ให้ติดหน้าเรา
ใช่
ซึ่งถ้าเราไปขวางเขาอะยังไงมันติดหน้าเราอยู่แล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะขวางแบบไกลๆ
เราจะปล่อยให้วิ่งมันเหมือนลูกเจี๊ยบวิ่งมาเลยอยากชนะตรงทางออกไปเลย แต่คะแนนในภารกิจหลัก พวกผมจะไม่ให้ทีมคุณอย่างแน่นอนนะครับ
พี่เติ๊ดไปค่อยๆค่อยๆพี่ค่อยๆค่อยๆ หันหลัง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 ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน ไม่หันหลังหันหลังแล้วเดินถอยหลังหันหลังแล้วเดินถอยหลังหัน stop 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 stop
ใครอะใครอะ
พี่เองพี่เอง
ว้ายเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ใคร
เกิดอะไรขึ้น
ทวนเข็ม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 
ทวนเข็มทวนเข็มแล้ว
ถอยหลังหน่อยถอยหลัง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 
ถอยหลังถอยหลัง
พี่เติ๊ดพี่เติ๊ดข้างหน้าข้างหน้าเดิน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  ข้างหน้าเดินข้างหน้าเลยเดินข้างหน้าเลยเดินข้างหน้าเลย
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
ว้าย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 
Yellow นะ yellow นะพอใส่เสร็จปุ๊บผมจะบอกว่า yellow แสดงว่าหาทางออก
ลุกเลย
ลุกเลย Yellow นะ yellow ซ้ายซ้ายซ้ายเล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 ยระวังโอเคพี่ไปสามเหลี่ยมไปสามเหลี่ยม พี่เติ๊ดมุดเลยพี่เติ๊ดมุด มุด พี่เติ๊ดระวัง พี่เติ๊ดระวัง พี่เติ๊ดระวัง
ผมมาแล้ว
พี่เติ๊ดมุดสามเหลี่ยม
ผมมาแล้ว
พี่เติ๊ดมุดสามเหลี่ยม
ผมหนีไปไหน
ไปไหนอะ
เออตรงหน้าเข้าไปพี่ขวามือตัวเองขวามือไปขวามือออกโอเคโอเคหยุด
โอ้โห ผมตกตึกลงมา
ใช่ไง
ตอนล่วงผมตกใจมากเลย
ดีไม่เป็นอะไรอ่ะแล้วทำไมถึงล่วงอ่ะพี่
ไม่รู้ว่ารีบหนีได้ยินเสียงอะไรมา
เอาละครับทุกคนครับตอนนี้ครับเรามาดูภาพกีฬามันๆครับนี่เลยผ่าน Samsung Galaxy A54 5G นะครับผม
มันแน่นอนอันเนี้ย
แล้วดูดิเว้นสเปซได้แบบพอดีเลยอ่ะ แล้วนั่นเขาไปวุ่นอะไรกับสระว่ายน้ำก็ไม่รู้อ่ะเฮ้ย
เฮ้ยนี่ไง
ไอ้มาไอ้มา
นี่ไง
ไอ้มาไอ้มา
นี่ไง
ไม่เห็นไม่เห็น
เห็นแล้วเห็นแล้วหนึ่งช็อต แต่ที่สำคัญครับทุกคนครับเรามาวัดกันที่ความเร็วในการที่ทีมไหนเข้าเส้นชัยได้ก่อนเวลาทันเวลาครับหรือว่าเร็วเวลาของทีมแรกนะครับทำเวลาไปได้4นาที59วินาทีครับ
ครับผม
โอ้ย
โอ้ยนี่เฉียดเฉียดเหมือนกันนะ
เดี๋ยวนะเขาให้5ใช่ไหม
ถูกต้องครับส่วนทีมพี่เติ๊ดนะครับและเจแปนนะครับทำเวลาไปได้2นาที35วินาทีครับแสดงว่าทีมที่ชนะได้แก่ทีมบ้านเจแปน เกมวันนี้นะครับจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยครับผมขอฝากสิ่งดีๆหน่อยนี่เลยครับผม Samsung Galaxy A54 5G ครับผมและสายทำคอนเทนต์นะครับห้ามพลาดเลยนะครับต้องจัดให้ได้เลยนะครับเพราะว่าวิดีโอเขาเนี่ยสามารถถ่ายและคมชัดมากๆครับในระดับ 4K ครับผมและที่สำคัญนะเขามาพร้อมกับระบบกันสั่น OIS ที่ไม่ว่าคุณจะบุกตะลุยไปที่ไหนเนี่ยภาพก็นิ่งแบบโอ้โหนิ่งและลื่นไหลสุดๆเลยจ้า เอาละครับวันนี้หมดเวลาจริงๆแล้วครับอย่าลืมนะครับอย่าเพิ่งไปไหนนะครับท้ายรายการมีบทลงโทษครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ช่วงที่เรารอคอยและลอยคอครับพี่เติ๊ดครับ
ครับผม
ทีมผู้ชนะจะมีสิทธิ์ในการสั่งหยุดแรนดอมบทลงโทษที่จะทำโทษกับผู้แพ้ในวันนี้นั่นเองครับ
ครับผม
ถ้าพร้อมแล้ว แรนดอมครับ
หยุด
ทีมผู้แพ้สก็จัม15 ครั้ง โอเคครับหมดเวลาแล้วครับลาไปก่อนครับบ๊ายบาย